รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
The Yes Sir
รู้ครับ รับทราบค่ะ
เปิดเปิดเปิดบวกเลยบวกเลย ตีมันดิ อย่างโง่ได้ไหม
เอิร์ธ ฉันยืนดูอยู่นานแล้วเนี่ย และไอ้งานที่ฉันสั่งไปเนี่ยสั่งไปเนี่ย สามสี่วันแล้วยังไม่เสร็จอีก คนอื่นเนี่ยเขาทำงานต่อกันไม่ได้แล้วนะ มัวแต่มานั่งเล่นเกมอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีบจัดการให้ครับบอส
ฉันเดินกลับมาอีกทีเนี่ยงานต้องเสร็จแล้วนะ
ทุกคนพักเที่ยงแล้วได้เวลา have lunch กันแล้วจ้า
เอิร์ธไปกินข้าวกันจะได้รีบกลับมาทำงานทุกคนรองานจากเอิร์ธอยู่นะ
กินก่อนเลยกินมาแล้วเดี๋ยวรีบทำงานก่อน
ขยันผิดปกติจ้ะ เอิร์ธเอิร์ธไม่ได้ทำงานนี่ เอิร์ธจะเล่นอะไรนักหนาเนี่ย
เฮ้ยทำไรอ่ะอย่ามายุ่งได้ปะ จะไปไหนก็ไปเลย
เฮ้ยนินมานี่เหอะปล่อยเขาไว้อย่างนั้นแหละเดี๋ยวโดนบีบคอตายไม่รู้หรอก
เราไปกันเองก็ได้ ขอนั่งด้วยนะยังไม่อยากนั่งข้างมันนะมันติดเกมน่ากลัวเมื่อกี้ระหว่างเดินมาก็เลยอ่านบทความมาโอ้ยคนที่ติดเกมเนี่ยความสัมพันธ์ในครอบครัวจะลดน้อยลง
โหลแม่ กินข้าวแล้วไม่ต้องเป็นห่วงแม่ผมโตแล้วนะไม่ต้องตามเหมือนเด็กก็ได้ แค่นี้ก่อนแม่
ชัด
ชัดเลย
นี่แล้วปัญหาที่สองนะคือปัญหาด้านร่างกายคนที่ติดเกมเนี่ยเขาจะต้องใช้สายตาเพ่งหน้าจอแล้วก็นั่งอยู่กับที่เป็นเวลานานๆส่งผลให้ตาแห้งปวดหัวปวดคอรวมไปถึงปวดข้อมือด้วยเพราะว่าจับมือถืออย่างเดียวไงไม่ยอมเปลี่ยนท่าเลย
ใช่เลย
ปัญหาต่อมาก็คือปัญหาด้านอารมณ์ความเครียดจะสะสมก่อให้เกิดเป็นอาการหงุดหงิดง่ายหัวร้อนและที่สำคัญนะก้าวร้าวแล้วก็ชอบใช้ความรุนแรงด้วย
นี่เอิร์ธ ก่อนที่เธอจะเอางานมาส่งให้ฉันเธอตรวจหรือยังว่ามันเรียบร้อยดีหรือเปล่า
ผมก็ทำตามที่ลูกค้าสั่งทุกอย่างอะบอส
ทำไมเธอทำผิดแล้วเธอไม่ยอมรับผิดอะ
ผมไปแก้ให้แล้วกันครับบอส
หนักเลย นี่สุดท้ายนะปัญหาด้านสภาพจิตใจคนที่ติดเกมมากๆเนี่ยมักจะแยกตัวออกจากกลุ่มเพื่อน
เอา
เอา เอาอยู่นอกไงอโลนปะ ครบทุกข้อ
ใช่ ซ้ายซ้ายเข้ามาเข้ามาลุกเลย
บอสครับ เอ่อ ผมเอางานมาให้ตรวจนะครับ
เธอเข้ามาขัดจังหวะฉันทำไมเนี่ยฉันกำลังไต่แรงอยู่เลยออกไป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 เลย ต่อต่อ
เตอร์เช็คงานให้หน่อยดิ
โอ้ยไว้ก่อนได้ป้าคนกำลังไม่ว่างเห็นป้าเล่นเกมอยู่เข้าใจไหมวางๆไว้แล้วไปไกลๆป้าเดี๋ยวตาย เอ้าตายเลยโอ้ย
เมย์สรุปไอ้ present งานเนี่ยมันวันไหนอะวันศุกร์ปะ
เอิร์ธไปค้นหาในตารางได้ปะขอหยอดตาก่อน
ก็ดูให้หน่อยได้ไหม
โอ้ยคิดว่าหงุดหงิดเป็นคนเดียวเหรอไปเลยไปไม่สะดวก
นี่ทุกคนเป็นอะไรอ่ะติดเกมหงุดหงิดกันหมดงงแล้วเนี่ย
อย่าเพิ่งมายุ่งกับนินนินอยากอยู่คนเดียว
เธอเป็นอะไรอีกคนเนี่ยบอกเราได้นะเผื่อเราช่วยได้อ่ะ
โอ้ย ก็นินฝึกเกมนี้มาสามวันแล้วว่าไม่ผ่านสักที นินจะลงโทษตัวเองจะอดข้าวอดน้ำสามวันเลย
เฮ้ยมันไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้เปล่า มันก็แค่เกมเปล่า เดี๋ยวตายนะ
ก็คิดได้นี่ รู้ไหมว่าสิ่งที่ทุกคนกำลังทำอ่ะคือสิ่งที่เอิร์ธกำลังเป็นอยู่ตอนนี้
ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
ก็ เราอยากเล่นเก่งๆแล้วแบบเป็นนักแข่งไง
เออจ๊ะพี่เชื่อนะว่าคนเราเนี่ยนะมันมีความฝันหลายอย่างได้เอิร์ธเอาเกมมาเล่นเวลาทำงานและเอิร์ธก็แบ่งเวลาทำงานไม่พอแล้วมันก็มีแบบผลเสียให้เอิร์ธทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นสุขภาพจิตสุขภาพกายสุขภาพใจ
ถึงว่าช่วงนี้ผมดูแบบว่าหงุดหงิดผิดปกติแต่ว่าเดี๋ยวผมจะปรับตัวให้ทุกคนครับ เออแต่แต่ว่าตอนนี้ผมขออย่างเดียวเลย ขออีกเกมหนึ่งได้ไหมครับบอส
โอ๊ย